สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการจุดตะเกียงน้ำมัน Coleman จุดยังไงไม่ให้เกิดควัน จุดยังไงไม่ให้ มีเปลวไฟลุกท่วม ลองชมกันดูนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาทำการถอดหมวกตะเกียงแล้วก็ถอดโป๊ะออกนะครับ วางไว้ข้างๆ ระวังอย่าให้แตกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการปั๊มลมเข้าถังก่อนนะครับ เปิดวาล์วแล้วก็ปั๊ม สักประมาณ ยี่สิบ ครั้งพอให้ตึงมือ แล้วก็หมุนปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ จะนำตัว แก๊ส ตัว burner แก๊ส มาเป่าตรงท่อเจน นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอาแก๊สเป่าเลย บริเวณท่อเจน สักประมาณ สิบ วิก็พอครับ พอให้ร้อนๆอุ่นๆร้อนๆ ครับ สักระยะหนึ่งก็ เปิดวาล์ว ค่อยๆเปิดวาล์ว ให้ไส้ตะเกียงมันติดขึ้นมา ทำแบบนี้จะไม่มีควันไม่มีเปลวไฟครับ อ่า เสร็จแล้วก็ ใส่โป๊ะ ใส่หมวกไว้เหมือนเดิม ใช้งานได้ครับ ลองทำกันดูนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนยังไม่รู้ก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ ขอบคุณที่รับติดตามรับชมคลิปสั้นๆของผมนะครับ สว่างเลย ลองบิดปิดเปิดลองดูครับ ปกติสวยงาม ไม่มีควัน ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆครับ เรียบร้อยเอาไปแขวน เสร็จแล้วก็มานั่งชม ความคลาสสิกของไส้ตะเกียง ว่ามันต่างกันกับหลอด แอล อี ดี ยังไงนะครับ ช่วงนี้ออกไปกางเต็นท์ก็ค่อนข้างลำบาก ก็มานั่งชมตะเกียงอยู่บ้าน กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปสั้นๆของผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องลุงปิ่นออนทัวร์ด้วยนะครับ โอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ